สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ไก่ไพ่ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับอาจารย์สายบุญวัดป่านะครับเรียกพระครูแม่ฮ่องสอนนะครับ เพื่อนไขมาแล้วงวดวันที่1ตุลาคม67นะครับ เพื่อนสิมาได้ยังตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลในการนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จะทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิมาได้ยังตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ที่แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข อาจารย์สายบุญวัดป่าเลขของพระครูแม่ฮ่องสอนนะคะ ที่เพิ่นให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ร่วมสร้างหอระฆังนะคะ วันที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ สายบุญวัดป่าเลขของพระครูแม่ฮ่องสอนที่ เพิ่นหาปัจจัยร่วมสร้างหอระฆังนะคะเพิ่นให้มา เป็นเลขนั่งนะคะเลขนั่งเป็น726นะคะนนทิยาก็ตัดให้72 76 26นะคะเพิ่นเน้น76กับ26เลขออก62นะคะ เลขพระครูแม่ฮ่องสอนนะคะ ร่วมสร้างหอระฆังผู้ใดอยากร่วมสร้างนะคะอยากร่วมสร้างหอระฆังนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ 0981971934 นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ แอดไลน์ตามเบอร์นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้เลข พระครูนะคะ แม่ฮ่องสอนให้มาแล้ว3ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สายบุญวัดป่างวดวันที่1ตุลาคม2567นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์ได้ยินชัดเจนบ่ค่ะ ฮัลโหล
ครับ
อาจารย์ได้ยินนนทิยาชัดเจนบ่
ครับอย่างนี้เหรอครับ
งวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์เลขพระครูบาอยู่แม่ฮ่องสอนกับเขาอยู่726เขา26ก็มี FC เพิ่น ร่วมทำบุญนำอยู่2ท่าน คุณชวนชม วัง นะคะ 200คุณแม่ธิดานครพนม500และนนทิยาก็ร่วมทำบุญสร้างหอระฆังนำ 1,000 บาท เป็นเงิน 1,700 บาทโอนไปบัญชีอาจารย์เมื่อกี้เนี่ยค่ะ
อ๋อครับครับผม ครับครับขออนุโมทนาสาธุนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ วันเสาร์วันหันผมกับ นำหินปูทรายไปถวายครับผม
ค่ะ
ครับซอยเพิ่นเฮ็ดสร้างหอระฆังครับผมตอนนี้
ค่ะนะคะที่ FC โอนมาเพิ่นก็ร่วมสร้างหอระฆังนะคะถ้ามีผู้ใดโอนมาอีกเดี๋ยวนนทิยาก็จังจะแจ้งอีกเด้อค่ะเพราะว่าตอนนี้มันบ่ทันได้ปั่นจักเที่ยก็บ่รู้ว่าจะมีคนทำบุญนำบ่ค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่ะอาจารย์
ครับครับครับขอบพระคุณหลายๆครับอนุโมทนาสาธุบุญนะครับเนาะ
ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
ครับสาธุ
งวดนี้ พระครูเพิ่นเฮ็ดได้แล้วบ่คะพระอาจารย์
ครับไอ้ ครูบาเพิ่นก็ วัง ไอ้ วัดศิลป์แหละครับ
ค่ะ
เช้านี่ล่ะเพิ่นก็โทรมาอยู่ครับเพิ่นนั่งเบิ่งแล้วล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้ครับได้เลข วันนี้เพิ่นเห็น178นะครับ
178เป็นพระองค์เดียวกันที่เห็นงวดที่ผ่านมา726แม่นบ่ค่ะ
ครับครับแม่นครับ
ที่นนทิยาตัดให้72 76 26แล้วเข้า26ค่ะถ้าแม่น626นี่ก็สิแตก3ตัวเนาะค่ะอาจารย์
ครับครับ เป็นหกเนาะครับเป็นเจ็ดก็สิแตกสามตัวอยู่คือว่านะครับเลขของเปล่าเนาะ
แม่น มันผิดแค่เลข7คล้ายๆว่า
ครับครับ
แต้มเดียว <laughs> จาก7เป็น6จาก6เป็น7
ครับครับ
เพิ่นเน้นให้ตัวได้ค่ะอาจารย์เพิ่นให้178แล้วก็ตัด17
ครับ
18 78แล้วเพิ่นเน้นตัวได้ค่ะอาจารย์
ครับเลขครูบาส่วนมากเพิ่นจะเข้าตัวทางหน้ากับตัวท้ายเลยครับจะเป็น 17กับ78จังซี่นะครับปกติ
อ๋อ 17กับ78เป็นตัวเน้น
ครับแต่ว่า เลขเพิ่นก็มีอยู่สามหางเนาะครับเนาะกับบ่หลายก็77ไปนำก็
ค่ะบ่หลายค่ะ
1881นะครับเนาะ
กันไว้ถ้าบ่อยากให้พลาดก็ซื้อเมื่อทุกตัว
ครับ
เรามีเลขพิเศษอีกเป็นบ่ค่ะอาจารย์
ครับครับ ครับแม่นครับเลขพิเศษก็เคยเข้าอยู่เลยครับเลขพิเศษเพิ่นนี่คือ
แม่น
ครับผม อันนี้พิเศษเพิ่นคือ82นะครับ
ถ้านนทิยาจำบ่ผิดงวดนั้นเคยเข้าเลขพิเศษนี่ มัน
เขา1441ครับวัน
แม่นค่ะ14ที่เพิ่นให้พิเศษแล้วมันไปออก041บนแม่นบ่ค่ะอาจารย์ถ้าจำบ่ผิด
ครับ ครับแม่นแม่นครับแม่นแม่นครับผม
บางท่านบางคนจะมองข้ามเลขพิเศษแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับพิเศษนี่คือเลขเพิ่นก็อาจสิว่าเน้นก็ได้คือกันครับแต่ว่าเพิ่น อาจจะเป็นเลขฝันเพิ่นนำนะครับเนาะ
ค่ะสรุปว่าแนวทางของอาจารย์สายบุญวัดป่างวดวันที่1ตุลาคม2567เลขพระครูบา เลขพระครูอยู่แม่ฮ่องสอนนี่เพิ่นให้ งวดที่ผ่านมานี่เป็น726สำหรับงวดนี้เป็น178นนทิยาตัดให้17 18 78เพิ่นเน้นจริงๆเน้น17กับ78สำหรับเลขพิเศษนี่คือ82หางเดียวมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับครับแม่นครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่ต้องไปกลับบนล่างมันบ่ค่ะ
ครับก็เฮากับเด็กเพิ่นนั่งเบิ่งนะครับเนาะก็ติดบนล่างไว้นำแน่นะครับอันนี้ผมก็
ค่ะ
จังไดก็ ขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะให้คุณนันทยากับFC ของคุณนันทยาที่ ร่วมทำบุญสร้างบุญมานะครับเนาะ
ค่ะค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปล่ะค่ะอาจารย์ตอนนี้ FC เพิ่นอาจจะบ่ทันได้ตามหลายเพิ่นทันได้มองเห็นคิดว่าลงไปเรื่อยๆสักมื้อหนึงเพิ่นก็จะมองเห็นนะคะเพราะว่าเลขอาจารย์ให้มานี่ถือว่าบ่หลายเลข3ตัวหางเดียวเพียงแต่ว่าเฮามาตัดเอาอยู่ในหั้นหมุนไปหมุนมาซื่อๆ
ครับ ครับครับเลขเพิ่นก็ เข้าสองงวดแล้วงวดก่อนก็924นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ถือว่า
แม่น
ครับก็ถือว่าบ่หลายตัวแบบครับเป็นแบบติดตามไว้นะครับเนาะลองเบิ่ง
ค่ะ924งวดนั้นก็เข้า94อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะมีหยังจะฝากถึง
ครับ
FC อีกบ่
ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ FC ผู้เพิ่นใจบุญเพิ่นมีจิตศรัทธานะครับเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างหอระฆังให้ปู่ครูบาอยู่นะครับ ขอให้ FC ผู้ เพิ่นร่วมทำบุญมากครับให้มีโชคมีลาภนะครับเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมพร้อมกับคุณนนทิยานะครับเนาะขาดบ่ได้
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
สะพานบุญ
ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะขอให้
ครับครับครับ
FC โชคดีแนวทางของอาจารย์อีกเด้อค่ะงวดนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะนนทิยาก็ขอโมทนาบุญนะคะกับ FC นะคะที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้นะคะคุณชวนชม วังตักพัน200นะคะคุณแม่ธิดานครพนม500นะคะนนทิยาก็รวมสมทบอีก 1,000 บาทนะคะเป็นเงิน 1,700 บาทร่วมสร้างหอระฆังนะคะ ที่อาจารย์เพิ่น ตัดไม้ตะเคียนนะคะเป็นไม้เก่านะคะมาสร้างหอระฆังในครั้งนี้นะคะ ขอให้บุญกุศลผลบุญ ย้อนกลับไปหา FC ที่ทำบุญนะคะ ให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปทุกๆคนนะคะที่เบิ่งคลิปนี้อยู่นะคะถ้าผู้ใดอยากร่วมสร้างหอระฆังนะคะ ทางช่องเฮายินดีเป็นสะพานบุญให้นะคะติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ 0981971934 นะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์นะคะอยากร่วมสร้างหอระฆังนะคะทำบุญร่วมกันนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะจดเบอร์ไลน์ให้นะคะจะติดต่อได้อยากร่วมทำบุญนะคะติดต่อได้ทุก มื้อนะคะ เพิ่นก็ส่งภาพให้เบิ่งนะคะเพิ่น เอาหินเอาทรายมาลงนะคะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะสร้างหอระฆังนะคะ นนทิยาจะอธิบายตัวเลขอีกรอบนะคะแนวทางของ อาจารย์สายบุญวัดป่านะคะ ถ้าผู้ใดอยากร่วมสร้างหอระฆังนะคะติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะแนวทางของอาจารย์งวดวันที่ 1 ตุลาคม งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะคะ เลขพระครูบาแม่ฮ่องสอนนะคะพระครูอยู่แม่ฮ่องสอนนะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็ให้726นะคะ เลขออก62นะคะ งวดนี้ให้178นะคะนนทิยากับตัดให้17 18 78นะคะ เพิ่นเน้น17กับ78นะคะ เน้นคู่หน้ากับคู่หลังนะคะ งวดที่ออก94มันจะอยู่ตัวหัวตัวท้ายมาประกบกันนะคะ งวดที่ออก41นะคะ เพิ่นให้เป็นเลขพิเศษนะคะ เลข3ตัวก็มีเลขพิเศษ41มันก็ไปออกนะคะ สามารถออกได้นะคะสำหรับงวดนี้เลขพิเศษมา82หางเดียวนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปบนล่างนะคะ ไปกับบนล่างนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้เพิ่นจะมีคลิปเดียวม้วนเดียวจบนะคะ เลขของพระครู่นี่จะบ่หลายตัวนะคะ แม่ เลขพระครู่อยู่แม่ฮ่องสอนนี่นะคะเพิ่นจะมาคลิปเดียวม้วนเดียวจบ เราจะมี บางครั้งก็จะมีอยังงวดที่ผ่านมานี่มีเลขแค่3ตัว
ครับกำลังบาย FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของพระครูแม่ฮ่องสอนนะครับถ้าเราพอมิไทยคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระครู แม่ฮ่องสอน ของอาจารย์สายบุญวัดป่าให้มาแล้วงวดวันที่1ตุลาคม67นะครับ ของพระครูมันก็ให้มา3ตัว มี178นะครับ ชุดเดียวนะครับมาตัดเป็น2ตัวเป็น17 18 78นะครับเพื่อเน้นในที่17กับ78นะครับก็มีเลขพิเศษอีกนะครับ82นะครับเพื่อเน้น82ตัวเดียวนะครับไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็วางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงซ้ำนี้พบกันคลิปต่อๆไปสักคลิปมีโชคดีสวัสดีครับ